นีครับพี่น้องครับนี่แรงเกินต้านครับผมสําหรับข้าวตระกูลไก่ทองคํานะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์นอกะนั่นก็คือไก่ทองคํา80ครับผมพี่น้องครับนี่กระสอบสีเหลืองส้มครับผมซึ่งหลังจากทีนะครับพ่อพี่น้องปอกไปนะครับรู้จักกันดีนะครับสําหรับไก่ทองคํา8 9ครับผมนี่สำหรับช่วงนี้นะครับมีพี่น้องนะครับหลายท่านนะครับ อยากสิได้นะครับไก่ทองคํา80ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นข้าวเจ้าพื้นแข็งนะครับมีอายุการเก็บเกี่ยวเพียงแค่80วันเท่านั้นนะครับซึ่งตอนนี้นะครับพร้อมที่จะได้รับการสั่งจองแล้วครับผมครับสวัสดีครับแฟนคลับ Happy การเกษตรชาแนลทุกทิปทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับ ผมมีอาวุธจากร้านไทยเจริญพาณิชย์ครับวันนี้ก็จะมาแนะนําสินค้าเกี่ยวกับพันุ์ข้าวปลูกในนาข้าวนะครับซึ่งก็มีการสอบถามเข้ามากันเรื่อยๆแล้วก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับช่วงนี้เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของปลายเดือนกันยายนนะครับกลุ่มของที่จะทําข้าวนาปังเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาก็กําลังเตรียมหาข้อมูลเพื่อที่จะทําการตัดสินใจว่านาปังรอบแรก ของหลังจากเกี่ยวข้าวนาปีแล้วนี่จะปลูกพันธุ์อะไรกันนะครับครับก็วันนี้ก็เลยเือโอกาสมานําเสนอสินค้านะพันธุ์ข้าวปลูกที่มีการสอบถามเข้ามาเยอะมากในช่วงของในรุ่นนาปลังรอบที่สองที่ผ่านมานี่นะครับเป็นสายพันธุ์ที่มาแรงพอสมควรนะครับก็เป็นสายพันธุ์นี้เลยนะครับไก่ทองคำแปดศูนย์นี่นะครับไก่ทองคำแปดศูนย์นะครับก็จัดเป็นข้าว เจ้านาปปลงพื้นแข็งนะครับเป็นข้าวนาปปลงที่มีเกษตรกรสอบถามเข้ามา,าเพื่อเป็นข้อมูลนีเยอะมากนะเยอะมากเลยสายพันธุ์นี้นะครับจัดเป็น,นสายพันธุ์มาแรงอีกหนึ่งสายพันธุ์ของตระกูลไก่ทองคําเลยนะครับหลังจากที่ไก่ทองคำแปดเก้านี่แรงไปยังติดลมวนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไก่ทองคำแปดศูนย์ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มีเกษตรกรโทรเข้ามาสอบถามแล้วก็ อสอบถามมาทางสื่อออนไลน์เยอะมากๆเลยนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนําว่าคุณสมบัติของไก่ทองคํา80นี่มีลักษณะประจำพันธุ์เป็นอย่างไรบ้างครับสาหรับไก่ทองคํา80นะจัดเป็นข้าวเจ้านาปรังพื้นแข็งอายุการเจ็บเกี่ยวอยู่ที่80วันนะครับโดยประมาณ80วันนะครับจัดเป็นสายพันธุ์ที่ไม่กลัวหนาวนะเมื่อปีที่แล้วนี่มาพิสูจน์ อ่าทดสอบแต่อากาศหนาวอากาศเย็นที่ภาคอีสานนะครับก็ออกรวงได้สุดปกติเลยเพียงแต่ว,ว่าอายุออายุการเก็บเกี่ยวอาจจะยืดไปประมาณนับสิบวันนะครับนะครับอันนี้ก็คือไก่ทองคำแปดศูนย์ทีนี้เรามาดูาล,งงานะลักษณะลำต้นของไก่ทองคำแปดศูนย์นี่เป็นยังไงบ้างนะครับลักษณะลำต้นของไก่ทองคำแปดศูนย์ก็คืออันดับแรกเลยนะครับต้นเตี้ยนะสูงโดยประมาณหนึ่งเมตรโดยประมาณนะครับเมตรถึงเมตรอ่าสิบ ก็คือประมาณร้อยสิบเซนนะฮะร้อยถึงร้อยสิบเซนนะครับแต่กอดีต้นแข็งนะครับนี่ก็คือไก่ทองคำนะต้นเตี้ยต้นแข็งแต่กอดีระเงี้จับทีนะครับระเงีจับทีนี่ก็คือเป็นลักษณะของตระกูลไก่ทองคำแปดศูนย์เลยนะครับครับก็คือระเงี้จับทีนี่ทาให้จํานวนเมล็ดต่อรวงเนี่เยอะขึ้นเพราะจนวนเมล็ดต่อรวงเยอะนี่น้ําหนักก็จะเยอะขึ้นมาด้วยนะครับ นะครับอันนี้ก็คือไก่ทองคำแปดศูนย์นะครับลักษณะเม็ดอีจะเป็นออกเม็ดอ้วนนะฮะแต่ออกสั้นหน่อยหนึ่งนะแต่ก็ไม่ได้สั้นมากคาดว่าสาเหตุที่เป็นที่ฮือฮาในรุ่นนาปลังรอบที่หนึ่งแล้วก็รอบที่สองที่ผ่านมาก็เพราะว่าจัดเป็นข้าวอายุสั้นนะครับเพียงแปดสิบวันแล้วไม่กลัวหนาวแต่ว่าผลผิดเยอะมากที่ภาคอีสานทำได้เมื่อปีที่แล้วเนี่ย ตอนปลังรอบแรกนะประมาณหนึ่งพันหนึ่งร้อยกิโลกว่ากว่านะครับอันนี้ก็คือไก่ทองคำแปดศูนย์แล้วก็มีลูกค้าของของทางด้านไทเจริญเองแล้วก็ทางแฮปปี้เองเนี่ยเอาไปปลูกทางภาคกลางทางเหนือล่างแถวพิษณุโลกชัยหน้าพิจิตรนะครับผลผลิตที่ออกมาก็อยู่ที่ประมาณพันร้อยจําเยอะนะครับแต่ที่อย่างไม่ได้เลยก็คืออยู่ที่เก้าร้อยกิโลต่อไร่นะครับอันนี้ก็คือจัดเป็นพันอายุสั้นที่มีน้ําหนักดีก็เลยทําให้เกษตรกรนี่ ทรมาสอบถามข้อมูลตัวสายพันธุ์ตัวนี้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าสนใจแล้วที่สําคัญด้วยความเป็นสายพันธุ์ที่อายุเข้าที่อายุเก็บเกี่ยวสั้นประมาณแปดสิบวันนี้นะครับทําให้เกษตรกรที่มีปัญหาเรื่องข้าวดิบนะครับข้าวดิดนบดดนะครับที่ต้องการหนีข้าวดิบข้าวเด้งต่างๆนานาหรือว่าข้าววัชพืชนะครับก็เลยเพ่งเล็งมาที่ไก่ทองคำแปดนย์เพราะว่า สายพันธุ์อายุสั้นหลายเป็นสิบปีที่ผ่านมาก็มีที่ได้ยินว่าข้าวเจ็บห้ามีมานานแล้วครับแต่ว่าติดที่ปัญหาไม่อาจติดที่ว่าผลผลิตนี่มไม่เยอะก็อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยกิโลห้าร้อยกิโลหกร้อยกิโลนะแต่โดยเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณห้าร้อยกิโลนะสำหรับข้าวเจ็ห้าเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับก็เลยทําให้เกษตรกรไม่ยอมรับแต่ไก่ทองคำปแปดแปดศูนย์นี่มาใหม่ล่าสุดติ่งปีที่แล้วนี่เองนะครับก็ได้รับการ ทดสอบพิสูจน์มาแล้วหนึ่งปีนะครับจะครบหนึ่งปีอยู่แล้วนะครับน้ําหนักที่ยังไม่ได้ที่เราได้กันคือเก้าร้อยกิโลนะแต่ที่เราเคยได้สูงสุดนี่ที่พาคอีสานเลยนะที่ตะบลมะค่าเลยพันหนึ่งร้อยกว่ากิโลเกือบพันสองอกิโลต่อไร่นะครับเพราะฉะนั้นจับเป็นข้าวยุซ้ำที่น่าสนใจมากๆใครที่ต้องการหนีข้าวดีดข้าววัชพืชหรือต้องการทําความเร็วรอบนะครับหรือว่าใครที่เป็นเขตน้ําท่วมที่ อาทำนาปีไม่ได้น้ำจะท่วมก็มาทำนาปังสองรอบสามรอบก็เลยสนใจเกี่ยวกับไก่ทองคำแปดศูนย์กันเยอะมากเลยนะครับอันนี้ก็คือไก่ทองคำแปดศูนย์ทีนี้เรามาดูลักษณะกระสอบนะครับเนื่องจากอ่ซีรีส์ของไก่ทองคำาอ่อแปดเก้า 8, นี่มีการโด่งดังจนมีการโอกเรียนแบบมีการแอบอ้างกันเยอะก็เลยให้ดูลักษณะของกระสอบของไก่ทองคำแปดศูนย์นะกระสอบอันดับแรกเลยนะครับนี่เลยครับสีส้ม นะครับแล้วก็สีเหลืองนะครับมีโลโก้ไก่ของแท้เลยนะครับต้องโลโก้ไก่ถ้าไม่มีโลโก้ไก่แปลว่าไม่ใช่ของแท้นะครับแล้วก็เขียนคําว่าไก่ทองคํา80นี่คือลักษณะของกระสอบไก่ทองคํา80ที่เป็นของแท้แน่นอนครับก็ด้วยลักษณะประจำพันธุ์อันโดดเด่นของไก่ทํา80นะ,กะเกษตรกรท่านใดนะสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ ที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ขอาจาย์ขวัญชัยแล้วก็สื่อออนไลน์ที่เป็นแฮปปี้การเกษตรชาแนลทุกช่องทางนะครับแล้วก็ออนไลน์ใหม่ล่าสุดของกลุ่มเครือข่ายไทยเจริญก็มีของกลุ่มชาวนาเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยยาออนไลน์ของไอ้เต้าหนวดแล้วก็ฮัลโหลการเกษตรของมหาสมบัตินะครับแล้วก็ที่หน้าร้านไทยเจริญพาณิชย์บ ah e ้านท่าแห่อำเภอคองไชยจังหวัดกาฬสินนะครับ ก็ท่านใดสนใจตอนนี้ถ้าเป็นไปได้ก็รีบโทรมาสอบถามมาทําการจับจองกันได้นะครับสอบถามข้อมูลแจ้งเบอร์โทรไว้เพื่อว่าสินค้าเข้ามาประมาณปลายตุลาต้นพฤศจิกาก็จะได้มีการโทรแจ้งกลับไปนะครับก็ยังไงก็ติดต่อกลับมาได้เลยนะครับทุกช่องทางของเครือข่ายร้านไทยเจริญพาณิชย์แล้วก็แฮปปี้การเกษตรชาแนลครับวันนี้ผมเฮุดจากร้านไทเจริญขอจบเกี่ยวกับการแนะนําสินค้า พันเขาปลูกนาปลังไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ